สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ มากินผัดหมี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ผัดหมี่ ผัดเส้นหมี่ค่ะ มื้อนี้อากาศเย็นๆ อยู่บ้านผัดเส้นหมี่หมูกรอบค่ะ จักสิกินหยังค่ะพี่น้อง กินหยังมันกะเผ็ด มาลองผัดหมี่เบิ่งนะคะเนาะ ผัดหมี่ ผัดธรรมดานี่แหละค่ะ บ่ได้มีหยังมากมาย บ่คืนหิวข้าวนะคะมื้อนี้ กินผัดหมี่ลองเบิ่ง ผัดหมี่บ้านๆ บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ บ่ายโมงครึ่งหัวแต่ได้กินข้าวเช้า หมูกรอบเฮ็ดเองค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม กรอบค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ หัวแต่ได้กินข้าวเช้าเบิดมื้อ จักไปเฮ็ดอิหยัง บรรยากาศนะคะ ข้างนอกก็หมอกลง หมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้ ตื่นแต่เช้านะคะ คือหาแนวกินตั้งแต่เช้าๆ จนมาฮอดปานนี้ ยังบ่ทันได้แนวกินเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าตอนแรกสิเฮ็ดสุกี้หมูกรอบบ่ สุกี้แห้งบ่ โอ๊ย บ่ค่ะ ก็เลยมาผัดหมี่ค่ะ สิกินข้าวหรือสิกินเส้นพุ้นเด้แต่ละมื้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะแม่นมันเบื่อมันเซ็งซะ โควิดเนาะ จักสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะ โควิดอยู่ไสก็เงียบเนาะค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้เปิดบาร์เนาะค่ะ ผับบาร์ โซสิมุมมื้อแต่ละมื้อเนาะค่ะ โอ้ย เบื่อพะเถอะ ชีวิตเนาะค่ะ เฮ็ดหมูกรอบนะคะ ว่าสิเฮ็ดแต่หลายมื้อแล้ว จักคืออยากอิหยัง บ่ต้องให้แนะนำตัวนะคะ เบิ่งแต่เสื้อก็ฮู้นะคะว่ามาจากไส <laughs> พี่น้อง เบิ่งแต่เสื้อก็ฮู้นะคะ มักหลายค่ะ เบิ่งแต่เสื้อก็ฮู้นะคะว่ามาจากไสค่ะ แนะนำตัวทางเสื้อเลยนะคะเนาะ ก็ช่วงโควิดเนาะค่ะ ก็คืออยากมาเฮ็ด YouTube ก็เลยมาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จักสิลงอิหยังดีเนาะค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดบ่ทันได้เป็นเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากให้กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ มักบ่มักก็เบิ่งโลดพี่น้อง โอ้ย คนบ้านเดียวกัน กินผู้เดียวก็อาหารนี่ก็แซ่บเลิศหรูพู้นล่ะค่ะ แต่ผู้เดียวนี่ก็หยิบหน้าหยิบหลังอยู่เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็ <laughs> จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่ผู้เดียว อาหารแซ่บโพดล่ะค่ะ คันมีหมู่เนาะค่ะเนาะ มีหมู่หยิบนำ มีหมู่กินนำเนาะค่ะเนาะ มากินเป็นหมู่กันเด้อพี่น้อง กินหยังก็บ่แซ่บเด้ออยู่ผู้เดียว หมูก็กรอบดีดี อยากมีแต่หมู่ล่ะค่ะกินค่ะ ทางบ้านเฮาก็สิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านเด้ บ่ได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็ย้อนโควิดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็ย้อนว่าโควิดนี่ล่ะค่ะ ก็เลยได้มานั่ง โอ้ อากาศออกไปข้างนอกก็ ไปหาหมู่ก็ข้างนอกก็ โอ้ย มันก็เย็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เย็นพอสมควรอยู่เนาะค่ะเนาะ ออกไปก็ย้านเป็นไข้เป็นหนาวเป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่อยากออกไปค่ะ เดี๋ยวยามอากาศดีๆ นะคะเนาะ จั่งซัมเมอร์จั่งหยังซี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งไปโลดพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้กันค่ะ มาหาหมู่กิน มากินเป็นหมู่แหน่ แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บโพดแล้วเว้าเรื่องแซ่บ คันมีหมู่กินแฮ่งแต่แซ่บคักกว่านี้ <laughs> บ้านๆค่ะ เป็นคนอีสานค่ะ ฉันเป็นคนอีสาน ให้เสือบอกเองนะคะว่ามาจากไส หม่องหั้นแหละ <laughs> โอ้ ตายตายตาย อยู่เงียบอยู่เงียบค่ะ กินแค่เสร็จก็สิเบิ่งโทรทัศน์เนาะค่ะ เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งหนังไปนำ กินไปนำ โอ้ย เพื่อนๆ ช่วงโควิดนะคะ แล้วเขาล็อกดาวน์นะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ครั้งที่สองค่ะ อังกฤษค่ะ ล็อกดาวน์ครั้งที่สองเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บ มาเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ที่ติดตามที่เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ ซอยหมู่ซอยพวก ให้ไปถึงฝั่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ มาขอกินแนวที่บ่เผ็ดๆ นะครับ พอดีกินเผ็ดหลายก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นโรคกระเพาะเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กินข้าวเลทเลยนี่ บ่ายโมงแล้ว ปกติกินข้าวแต่เช้าเด้ ขึ้นหาแนวกินเบิดมื้อ จนว่าเฒ่าปานนี้พี่น้องเอ้ย จักสิกินหยัง แต่ละมื้อ อยู่ผู้เดียว บ่มีหมู่กินเนาะค่ะเนาะ คันมีหมู่นี่หมั่นเฮ็ดนะคะนะ คันมีหมู่กินนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง คันมีหมู่ก็สิแซ่บนะคะ ผู้นั้นผู้นี้จับเนาะค่ะเนาะ ผู้นั้นผู้นี้กินเนาะค่ะเนาะ แนวกินเฮ็ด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 ก็แบ่งหมู่เนาะค่ะเนาะ กินนำกัน เอาไปส่ง แบ่งกันกินค่ะ จั่งจะแซ่บ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดสุกี้แห้งนะคะเนาะ ผู้ใดกินแซ่บมากินเป็นหมู่แหน่เด้อจ้าเด้อ พี่น้อง <laughs> จ้ะ มากินเป็นหมู่กันเด้อ ผู้ใดกินแซ่บ มาพากินแหน่ ไปเบิ่งตั้งแต่เขาเจ้ากินเนาะค่ะเนาะ ก็ออนซอนเขาเจ้าเนาะ ก็อยากกินคือเขาเจ้าอยู่ กินได้ ช่วงนี้ล็อกดาวน์เนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่ได้ ก็สิได้มาเฮ็ด YouTube ก็อยากถ่ายรูปอันนั้นอันนี้ให้คนทางบ้านได้เบิ่งนะคะเนาะ ได้เห็น บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮ็ดงานก็เฮ็ดนะคะ ที่ทำงานนะคะเนาะ พอดีโรงแรมที่เฮ็ดงานน่ะนะคะ เขาเจ้าก็ปิดคือกันนะคะเนาะ ปิดแล้ว ก็เลยต้องปิดนะคะเนาะ รัฐบาลเขาก็จ่ายเงินนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็จักสิรอให้เขาเปิดยามใดเนาะค่ะเนาะ ก็คิดว่าก็สิมีอันวัคซีนนะคะเนาะ ที่สิฉีดแก้โควิดเนี่ยค่ะ เขาก็สิเริ่มต้นใช้เดือนนี้ล่ะค่ะ ก็คิดว่าให้ทุกคนปลอดภัยเนาะค่ะ เฮาก็พยายามรักษาตัวเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ทุกคน ทุกผู้ทุกคนนะคะนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามาชมนะคะเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ จ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง